ลักษณะผู้เกิดมาเพื่อสร้างบารมี แล้วยิ่งมาดูลักษณะแล้วนะฮะ เป็นศิษย์มีครู ถ้าที่ดูครั้งแรกแล้วเรารู้เลยคนเนี่ยมีของ คำว่ามีของนะมีอะไรฮะ มีของดีในใจในตัว เป็นเพชรหรือเป็นกรวดเวลาจะทดสอบ แต่ผมดูมาแต่แรกแล้วเรายังไม่ผิดเลย คนนี้เป็นเพชรครับ เป็นเพชรฮะ ผมจะพูดนะฮะ แต่ต้องขอประทานโทษที่จะพูดต่อไปนี้คือพูด ตามความเชื่อของผมนะครับท่านมีสิทธิ์เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ นะฮะ ท่านผู้นี้นี่ น่าจะได้สร้างบารมีมาแต่อดีตชาติ นะครับ มาในชาติปัจจุบันนี้ ในเบื้องต้นฮะ ถ้าพูดถึงวัยวุฒิแล้วนะฮะท่านอายุน้อยกว่าผม4 ปีนะครับ แต่ดูลักษณะการพูดของเขาเนี่ย พูดวาจาสัตย์คำจริงคำตรง ถ้าผมพูดให้ขลังหน่อยนะฮะ ขณะเขาพูดเล่นๆนะ งวด3งวดนับถอยหลังไปคนไปถามเขาก็ด่าเขาก็ว่าจะมาถามเลขอะไร000ออกจริงครับ00ต่อมาอีกงวดหนึ่งถัดจากงวดนี้ไปงวดหนึ่ง เขาก็พูดหวยคุณไม่ต้องกลับอะไรต่างๆ32ออกจริงๆ23หรือ32จำไม่ได้มาล่าสุดอายุ38นะ ผมก็มานึกให้ขลังนะความเชื่อส่วนบุคคลนะ คนที่พูดธรรมะบ่อยๆพูดคำจริงบ่อยๆไม่จะพูดโพล่งไป มันเกิดเป็นวาจาสัตย์ขึ้นมาได้ นี่วาจาสิทธิ์ขึ้นมาได้ นี่ผมคิดอย่างนี้นะฮะอันนี้ส่วนบุคคลนะฮะ แต่นี่ที่ผมจะบอกว่าคนเนี่ยเป็นเพชรเนี่ย เพชรเนี่ยเดิมก็อาจจะเป็นต้องเจรไนแต่เขาก็เจรไนตัวเองถ้าเขาไม่ประมาท ท่านผู้นี้ เป็นศิษย์มีครู ถ้าพูดถึงลักษณะเขานะฮะในเบื้องต้นก่อนจะเป็นคนตื่นธรรมนี่ เขาก็หลับมาก่อน พูดอย่างโวหารคือเป็นผู้หลับหลับด้วยแล้วดูความหลงมาก่อนก็ได้ เป็นรองมาทุกอย่าง คนนี้หาตัวจับยากโวหาร ที่ผมบอกว่าเขาไม่มีการพูดเล่น ยังไงฮะไม่มีการพูดหัวกันนะความเพ้อเจ้อไม่มี มีแต่ว่าเวลาพูดธรรมะเนี่ยเขานิ่งถ้าภาคปฏิบัติเขาจะนิ่งสอนไปตามลำดับฉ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 ับไปเรื่องนี้ปุ๊บไปเรื่องนี้ก่อนลอยไปเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่เขาไม่ต้องตั้งหัวข้อนะฮะ อะไรเกิดขึ้นในใจเขาพูดเป็นฉับไปเรื่อยเลยฮะ แต่ คนที่เขาดังยอมรับเขาใจกว้าง ผมจะพูดอะไรเนี่ย ยูทูบเบอร์เนี่ยต้องขอบใจอาจารย์เบียร์ บอกแค่นี้ก็รู้ยูทูบเบอร์หลายคนต้องขอบใจอาจารย์เบียร์เพราะหลายคนขึ้นมาเนี่ยเป็นกระแสขึ้นมาอันนี้ผมไม่ เรายูทูบเบอร์จะรู้ดีว่า กระแสอาจารย์เบียร์มาแรงอย่างหนึ่งนะ และอาจารย์เบียร์เข้าใจกว้าง แต่บางทีต้องเห็นใจท่านสำหรับท่านคนที่ทำแบรนด์ของอาจารย์เลียนแบบอาจารย์ ซึ่งอาจารย์เขาก็ไม่อยากจะตัดประโยชน์หาผลประโยชน์นะแต่ต้องสงวนไว้บางอย่างเช่นอย่าไปทำเหมือนแกทุกอย่างปกดังหลังที่อาจารย์เบียร์บอกไว้แล้วในคลิปอะให้เกียรติแกเพราะแกก็ ยังทำมาหากินอย่างคือว่า ต้องใช้จ่ายแน่นอน แต่วัตถุประสงค์ที่แกมาพูดธรรมะแกหวังจะเผยแผ่ธรรมะ ธรรมทัชโชมีธรรมะเป็นธง มีธงคือธรรมะตั้งใจจะเผยแผ่ความจริง นะครับอันนี้คือหลัก ไอ้ส่วนเงินทองตามมาทีหลังอันนั้นเป็นความนิยมชมชอบดังที่ผมยกมาบ่อยๆพระพุทธภาษิตที่ว่าสิริโภคานมาสโยสิริโภคานมาสโยสิริคือมิ่งขวัญเป็นที่มานอยโภคทรัพย์ เมื่อมีมิ่งขวัญมีความดีแล้วเงินทองเขาก็นับถือเขาก็ คนนี้ขายของคนดีขายของเขาก็อุดหนุนของครับก็ต้องสวนเขาบางอย่าง แต่ว่า ความดีของอาจารย์เบียร์นี่ฮะ ก็ไปตำตาตำใจบางคนขึ้นมาเพราะอะไรครับเมื่อเขาพูดความจริง มันอาจจะไปกระทบ คนที่ ทำให้เขาเสียผลประโยชน์มีตามความจริงเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ แสดงธรรมวัตถุประสงค์จะแสดงให้มาคันธิยพราหมณ์ในเรื่องสามวดีวัตถุนะฮะภาค2เนี่ยพระนางสามวดีเนี่ย มีกล่าวไว้เลยฮะพระองค์โปรดจะแสดงธรรมะ โปรดมาคันธิยพราหมณ์ ให้สำเร็จพระอริยบุคคลขั้นที่3คือพระอนาคามี โดยกล่าวถึงร่างกายที่เต็มไปด้วยมูดและกลีบ โดยที่ท่านมีลูกสาวสวยคนหนึ่งชื่อมาคันธิยาต่อมาได้เป็นพระมเหสีของพระนาง กับของพระเจ้าอุเทนนะฮะ แต่พระองค์แสดงความจริงโดยหวังจะให้มาคันธิยพราหมณ์บรรลุอนาคามีก็บรรลุจริงๆสำเร็จผลตรงนี้ แต่มาคันธิยาเนี่ยผูกโกรธในพระนางมาคันธิยาจ้างคนไปด่าว่าพระพุทธเจ้า7 วันจนพระอานนท์ชวนหนีไปเมืองนั้นเมืองนี้ตรงสายพระองค์ตรัสว่าอานนท์อธิกรณ์เกิดขึ้นในที่ใดให้ดาระงับที่นั้นก่อนแล้วค่อยไปประมาณนี้เนี่ยเพราะฉะนั้น อาจารย์เบียร์กล่าวธรรมะ ความจริงนะโดยเขาไม่ต้องเข้าไทยแต่ว่าเมื่อเขากล่าวความจริงแล้วคนที่เขาได้รับ ผลประโยชน์ตรงนี้คืออะไรฮะได้รู้ แก้ล็อกในใจ เหมือนกับเปิดของที่คว่ำไว้ เหมือนกับให้แสงสว่าง แก่ในที่มืดแก่คนต้องการแสงสว่างเหมือนกับบอกทางแก่คนที่หลงทางอยู่ เขาเก็ตขึ้นมา เขาก็นิยมอาจารย์อาจารย์ดีๆเว้ยบอกทางเราจากที่เรากลัว จากที่เราเคยถูกเสียเงินเสียทองบางครั้งเป็นหนี้มาต้องมาเสียกับเรื่อง ที่ทำตรงทำให้ตัวเองต่างๆเขาเก็ต ก็ธรรมดามีคนเสียเพราะฉะนั้นเมื่อมีอย่างนี้ปุ๊บ คนก็อาจจะรังเกียจนะฮะไม่ชอบละคนนี้มานั่นแต่ถ้าคนมีธรรมต้องรู้อ๋อเป็นธรรมดาฮะ ต้องอนุโมทนาโดยเขาดีฉลาดขึ้นดีอยู่แล้วเพราะว่าอะไรถ้าเรานิยมความจริงอาจารย์เบียร์เนี่ยแกไม่พูดเล่นนะฮะดูฮะ ถ้าถามต่อไปที่พูดเอะอะพาโวยเนี่ย เขาพูดเป็นลีลาของเขาเมื่อตอบ นะฮะเมื่อตอบคนถามซึ่งเขาถือว่าเป็นลูกศิษย์เนี่ยบางคนก็ถามเล่นถามจริงส่วนมากก็ถามจริงนั่นเลยฮะ เป็นคนเป็นโรค ซึมเศร้าก็มีนะฮะก็มาถามเขาก็ตอบแล้วภาคปฏิบัติเขาก็มี เนี่ยเมื่อกระทั่งบริษัทหมอเสงเนี่ยจำกัดก็ให้ที่เขาเนี่ย เดือนธันวานี้ก็จะมีอีกฮะเนี่ยคือเขาก็เห็นผลประโยชน์ตรงนี้ว่าประโยชน์ตรงนี้ว่า เขาเป็นคนจริง เขาเป็นด่านแรกอาจจะเป็นด่านแรกดึงคนให้มาสนใจพุทธธรรมแล้วก็ให้คนนั้นมีอินทรีย์แก่กล้าก็ไปศึกษาต่อเนี่ยฮะแต่ถึงงั้นเขาก็ยังมีอุปสรรคในการเผยแผ่ก็ธรรมดาครับไม่ธรรมดาแม้ คนดีหรือว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงพระธรรมไหนก็ยังมีอย่างที่นางมคันธิยาเนี่ยฮะจ้างคนมาว่าพระพุทธเจ้าพระองค์แสดงธรรมหวังโปรดคนหนึ่งแต่ไปกระทบอีกคนหนึ่งเขาไม่แยบคายในคำสอนเขาก็ไม่ชอบ เนี่ยอันนี้ยกตัวอย่าง แต่ว่าอาจารย์เบียร์นี่ฮะ แกก็ถูกการพูดไลฟ์สดทุกวันมา2 ปีกว่าละ คนตัดคลิปคำพูดแกเนี่ยมาต่อแล้วก็หาว่าอาจารย์เบียร์เนี่ย ไม่ไหว้พระพุทธรูปนะฮะเนี่ยวันนี้แกพูดเลยวันนี้เด็ดขาดเลยฮะเขาพูดเลย อาจารย์เบียร์ก็ไหว้พุทธรูปเขาพูดเลยนะแล้วก็ยังมีคนหูเบาหูเบาไม่พอใจเบาอีกไปเชื่อเขา อายุมากแก่แกก็มีนะถูกเด็กเป่าหูอ่ะมี ไปเชื่อเขาอาจารย์เบียร์เขาบอกเลย เขาไม่เคยพูดเลยนะฮะ ไม่ให้ไหว้พระรูปเพียงเขาพูดว่าไหว้พระรูปให้ถึงพระพุทธคุณ และอย่าประมาท แกพูดลึกเนี่ย ถวายน้ำพระเขาก็พูดก็ถวายคือให้เห็นแก่นฮะ อันนี้ฮะแต่มีคนตัดคลิปไปแล้วคนหูเบาใจเบากบ แล้วก็มีแนวร่วม แนวร่วมคืออะไรฮะอาจารย์เบียร์จะมี ปฏิกิริยาจากสองพวกนะครับสองคนคือหนึ่ง คนริษยา นะคนริษยาคือ คนที่บางทีบอกว่าไม่อยากมาสนใจอยากจะดีเบตอะไรต่างๆอยากสนใจหรือว่าอะไรนะ คือมาถ้าต้องการเผยแผ่ไว้แผ่ตัวเองเนี่ยฮะ จะมายุ่งอาจารย์เบียร์ทำไมอ่ะ อาจารย์เบียร์เขาอาจจะถ้าถอผิดเขาบอกเลยถ้าเขารู้ตัวเองวันเนี้ยที่ผมเปิดให้ฟังถ้าเขารู้ตัวเองเขายอมเขารู้ตัวเอง ถ้าเขาไม่ดีจริงเขายอมตกนรกแต่เขารู้ตัวเองว่าเขาเจตนายังไงเขาเจตนาดีเขาพูดดีแต่มีคนไปตัดคลิปไปว่าเขาทำไมก็เสีย แล้วเบอร์เอิญเพื่อนเขาเป็นทนายตึงเยอะเลยนะเขาคนแน่อาจารย์ก็ต้องอย่างงี้มึงมึงนะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่เขาไม่นั่นหรอกเขาเป็นคนมีเมตตาลักษณะเขาน่ะ คุณมองไม่ออกเลยฮะท่านมองออกไหมฮะคนอย่างนี้เป็นคนอย่างไร กระโถนจะไปทำอะไรใครได้ เป็นลีลาครับ แล้วคนที่เอะอะภาวะกูมึงอะไรต่างๆที่พูดเป็นคนใจร้ายเหรอ คนเนี่ยคือคนปากร้ายใจดีดูก็รู้ฮะหรือแซงไม่รู้หรือใครมาเป่ามนให้ปัญญามืดมนอนธการผมก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ยคนอย่างเงี้ยเป็นคนร้ายเหรอบางทีพงไว้เนี่ยเนี่ยคือคนจริงใจ ถ้าใจใช้ใจดูนะ ดวงตาจะมีอยู่หลายอย่างมังสจักสุคือตาเนื้อกับปัญญาจักสุตาคือดวงใจ ตาคือปัญญานะปัญญาจักษุ ในตาคือปัญญากับมังสจักษุตาเนื้อ จักษุมีหลายอย่างเราใช้ใจดู โอ้คนนี้ เป็นคนจริงเพราะเราดูนี่ปุ๊บ เราก็ต้องไปดูภาพปฏิบัติเขานิ่ง แต่บางคนเลือกมองทางเดียวเพราะอะไรตั้งธงไว้แล้วว่าจะว่าเขาไม่ชอบเขาเราก็ไปหาแนวร่วม บางคนนะฮะเอาภาพครูบาอาจารย์เอาข้อความมา แปะแปะแปะแล้วไปเอาไปคอมเมนต์หวังว่าจะเอาครูบาอาจารย์คำอื่นมาข่มเขา อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วคืออาจจะมีความริษยาในใจอย่างหนึ่งนะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือ ธรรมมัจฉริยะตนีธรรม คือมีความตนีคือบางทีอาจจะได้ผลประโยชน์คือ ยอมรับไม่ได้ แล้วบอกคนที่บอกว่าไม่อยากจะมายุ่งกับอาจารย์ต่างๆแต่สุดท้ายก็เหยียบแกไงเอาแกมาด่ามาว่าเพื่อยกตัวเองให้เด่นขึ้นให้สูงขึ้นไอ้ผมนี่นะฮะผมยกย่องนะฮะ แต่ก็พลอยที่ว่า ทำให้ผมเด่นขึ้นคนตามผมใน YouTube ใน ทุกแพลตฟอร์มเลยมากขึ้นนะฮะ ใน Facebook เนี่ย 50,000 กว่าคนแล้วคือผมก็ พูดตรงๆผมว่าต้องการบุญในส่วนปัตตานุโมทนาใหม่บุญที่เกิดจากการอนุโมทนาคือผมปรารถนาอนุโมทนาเขาอาจารย์เบียร์ทำดีแล้วทำไป ผมทำอย่างแกไม่ได้แล้วผมไม่มีโอกาสจะทำอย่างนี้ด้วย แต่ที่ผมดูภูมิธรรมแกแล้วนะฮะ แกบอกแกเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีในคลิปเนี่ยมีเลย แล้วก็ฟังธรรมะจากหลวงพ่อฤาษี ฟังทาง YouTube ด้วย แล้วแกบอกหลวงพ่อฤาษีเนี่ยคำสอนสะกิดใจทำให้แกนึกกลับบ้าน คำว่ากลับบ้านเนี่ยเป็นปริศนาธรรมนะ ผมต้องบอกว่าคนนี้อาจจะสร้างบุญมาแต่อดีตชาติทานบารมีศีลบารมีเนกขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ว่าเขาเกิดมาในชาตินี้ในท้องพ่อท้องแม่ปัจจุบันนี้ เป็นชาวพุทธ ก็จะทำพุทธในปัจจุบันเนี่ยฮะ วันหนึ่งเขาต้องการก็เห็นความ เขาอาจจะไปอยู่ในสังคมพุทธหนาต้องอ่อนวอนอะไรต่างๆก็เลยเปลี่ยนไปศาสนาอื่นพักหนึ่ง ไม่กี่ปี 2-3 ปีอะไรต่างๆนี่แหละ เขาก็ไม่เห็นแก่สารนั้นเขาก็กลับมาพุทธที่เขาจริงจังจนกระทั่งเขารู้เลยโอ้สาระของชีวิตเป็นอย่างไร ก็เลิกละเขาผ่านมาหมดแล้วทางโลกอ่ะส่วน สาระ ก็มาเปรียบเหมือนนี่นะฮะ อุปติสสะปริพาชก เมื่ออุปสมบทในพระพุทธศาสนาแล้วเอหิภิกขุอุปสัมปทาจากพุทธเจ้าแล้วนั่นคือพระสารีบุตรพระอัครสาวกเบื้องขวาเลิศด้วยปัญญา ซึ่งปรินิพพานวันเพ็ญเดือน12คือวัน ลอยกระทงนี่แหละฮะ 2,567 ปีที่แล้วเนี่ย เมื่อท่านมีเพื่อนอีกคนหนึ่งคือโกริตะ ต่อมาอุปสมบทในพุทธศาสนาก็คือพระ มหาโมคคัลลานะผู้มีเอตทัคคะคือเลิศในทางมีฤทธิ์อัครสาวกเบื้องซ้ายสองคนเป็นเกอเป็นเพื่อนกันแล้วต่างคนต่างมีบริวาร นะฮะอย่างละ500คน ตอนก่อนที่จะบวชศรัทธาใน พระพุทธศาสนาเนี่ยคือศรัทธาพระอัสสชิเป็นองค์สุดท้ายของในกลุ่มปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะซึ่งมีพระอัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิพระอัสสชิมีลักษณะเรียบร้อยเลื่อมใสซึ่งสมัยก่อนนักบวชในอินเดียมีเยอะ ลักษณะหลุกหลิกมั่งไม่เลื่อมวันนี้ท่านเลื่อมใสจนกระทั่ง เลื่อมใสแล้ว บริษัทเห็นแล้วก็ไปชวนโกริตะ และสุดท้ายก็เห็น สมณธรรมในพุทธศาสนาเนี่ย ที่จะเป็นทางเป็นสาระของชีวิตก็ไปบอกลาอาจารย์คือสัญชัยปริพาชกอาจารย์สัญชัยถามว่า อาจารย์ อุปติสสะบอกเลยนะซึ่งก็เป็นอุปติสสะและแต่งตั้งจากอาจารย์สนชัยให้เป็นครูสอนด้วยเป็นรุ่นพี่ เป็นอาจารย์รุ่นพี่เพื่อเป็นรุ่นพี่นักเรียนอื่นแล้วมีความรู้เทียบอาจารย์ได้ก็สอน สัญชัยอุปติสสะ เมื่อเห็นความไม่มีสาระในลัทธิเดิมนะฮะก็ไปบอกอาจารย์สนชัยว่าอาจารย์ ลัทธิ ของอาจารย์เนี่ยไม่มีแก่นสารอะไรเลยไม่มีสาระเนี่ยไปสำนักโคดมแล้วกัน นั่นเป็นสาระ สนชัยก็เลยถามว่า ในโลกนี้คนโง่หรือคนฉลาดมากกว่ากัน สนชัยก็บอกในโลกนี้นะฮะคนโง่มากกว่าคนฉลาด สนชัยก็เลยบอกว่า อุปติสสะบอกว่าในโลกนี้คนโง่มากกว่าคนฉลาด นี่อาจารย์เป็นสนชัยก็บอกว่างั้น คนโง่เนี่ยอยู่สำนักเราคนฉลาดไปสำนักโคดมเนี่ยคือคนที่คือยึดมั่นในทิฏฐิเดิมของตัวเองอันนี้ยกตัวอย่างอาจารย์เบียร์ เขาก็มีลักษณะเนี่ยคืออยู่กับโลกจนกระทั่งเบื่อ แล้วก็มาสนใจพระธรรมนี่ศึกษาจริงจังจนกระทั่งเห็นแล้วสุดท้ายแกต้องการเผยแผ่สร้างปัญญาของแกซึ่งก็เป็นผลนะฮะ ทำให้คนมาสนใจพระพุทธศาสนาเยอะมากเลย ไอ้ความเด่นของแกนี่แหละฮะ ไปจี้ต่อมของคนที่ ขี้อิจฉาอย่างหนึ่ง ไปจี้ต่อมของคน ตนีอย่างหนึ่ง ขัดขวางแกบางคนฮะบางคน บางท่านอนุโมทนามากส่วนมากอนุโมทนาผมดูในคอมเมนต์นะมีไม่กี่คนนะที่ว่าแกส่วนได้ก็อนุโมทนาเพราะอะไรครับ เขาฟังแล้วเขาน้อมมาปฏิบัติ เขาแค่เป็นด่านแรกเหมือนกับความรู้นะฮะ ถ้าเรารู้ระดับ ประถม เราก็รู้ว่าเรารู้ระดับนี้เราไม่อาจเอื้อมไปสอนระดับมัธยมหรือว่า ครูประถมเนี่ย จะไม่อาจเอื้อมไปสอนระดับ นักเรียนชั้นมัธยมหรือว่าชั้นอุดม เพราะฉะนั้นอาจารย์เบียร์รู้ระดับนี้ เขาอะรู้ผมเชื่อว่าผมเข้าใจผมเองนะแกรู้จริงนะไม่ได้รู้จำรู้จริง ทั้งที่ไม่ได้มีดีกรีอะไรนะฮะ แต่นี่ที่จะมีดีเบตอะไรกันเนี่ยคนที่มีดีกรีเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่อยากจะไปพูดถึงอื่นพูดเฉพาะอาจารย์เบียร์อย่างเดียวแล้วกัน นะว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยลักษณะแบบเนี้ยเป็นคนจริงครับ แม้จะยังไม่เป็นเพชรที่แวววาว เขาก็เจียระไนตัวเอง วันหนึ่งเป็นเพชรที่แวววาวได้ และผมอนุโมทนาล่วงหน้าบุคคลผู้นี้นะฮะ ตั้งใจที่จะอุปสมบทปีหน้าหลังจากเคลียร์ภาระ ทางครอบครัวเรียบร้อย แต่ในระหว่างนี้เขาก็เผยแผ่ธรรมะไป และเป็นธรรมดาครับการที่เขาเผยแผ่ธรรมะ เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยฮะ เขาเป็นที่นิยมแล้วคนก็เชิญไปรายการมากกว่าคิวไม่ขาดเลยทุกวันเลยนะฮะ บางวัน 2-3 งานบรรยายธรรมเขาก็ได้เงินมาเขาก็ใช้จ่ายในครอบครัวมาแล้วเอาเป็นกองกลางปฏิบัติธรรมน่าอนุโมทนานะ คนเอาตรงนี้ไปโจมตีเขาอีกว่าเห็นแก่เงินต่างๆมาธรรมดาครับที่ผมบอกแล้วนะปฏิรูปการีทุรวาอุฏฐาตาวินเตทนังพระองค์ตรัสไว้เลย ผู้ มีปัญญา คนขยันหมั่นเพียรทำธุระให้เหมาะแก่เวลา ย่อมหาทรัพย์ได้นี่เขาแผ่หน้าเขามีชื่อเสียงเขาก็ทำงานให้เหมาะแก่ชื่อเสียงเขาก็มี ที่เขาตั้งธงเลยเขาเอาชื่อเสียงเขาเนี่ยมาประกาศธรรม เพราะเขามีชื่อแล้ว แล้วก็คนสนใจจริงๆฮะ แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ออกมาเนี่ย มาด่าเขามาเหยียบเขาเพื่อให้ตัวเองเด่นขึ้นมาก็มี แต่อันนี้ผมต้องบอกจะได้กุศลไม่กุศลท่านอยู่ที่ใจตัวเอง บางท่านตั้งจิตเป็นกุศลแล้วมาพูด ผมก็ถือว่าท่านน่าอนุโมทนาได้บุญ เพราะท่านเห็นในระดับนี้ผมบอกแล้วนะฮะ ความรู้เนี่ย ระดับประถมก็เป็นความจริงความรู้ระดับประถมก็ดีฮะ ระดับมัธยมก็เป็นความรู้ระดับมัธยม แต่ละคนระดับอุดมก็เป็นระดับอุดม มหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตอะไรเนี่ยเป็นชั้นๆ เพราะนั้นบางคนรู้ระดับนี้ แน่นอนฮะนักมนุษยสัมพันธ์จะไม่ถือว่าใครเป็นศัตรูจะมีก็แต่คนที่เรายังทำความเข้าใจไม่ได้ เนี่ยเพราะฉะนั้น ที่ผมต้องพูดลักษณะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยมีของอยู่ในตัว ของคืออะไรคือความดีของเขาบารมีของเขาบุญของเขา แล้วคนที่จะ ไปท้าดีเบตกับเขานะฮะผมฟังจากเขานะ เมื่อคนดีคนจริงแล้วตั้งใจจริงบริสุทธิ์และเขารู้ตัวเองแล้วเขาทำพูดอะไรต่างๆคนยังโยงไปหาเขาว่าครูบาอาจารย์คนนั้นคนนี้ไปตัดคลิปไปว่าเขา ถ้าจิตใจที่เป็นอกุศลอย่างนี้มีโทสะเป็นเรือนใจพุทธสลายมีโลภะความหลงคือหรือแกล้งหลงไปด้วยก็คือความหลงเนี่ยมีความโลภมันเสียประโยชน์คือเพ่งโทษ ถ้ามีตรงนี้เป็นอกุศลแล้วถ้าดับจิตขนาดนั้นฮะ ความโกรธไปอบายภูมิชั้นนรก ความโลภเป็นเปรตอสุรกายความโกรธอนรกความหลงสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นรักษาใจอาจารย์เบียร์เตือนไว้เลยนะฮะ ที่เขาพูดที่ผมเปิดแต่แรกอะ เขารู้ใจตัวเองเขาพูดอะไร แต่คนตัดคลิปไปว่าเขาหาว่าครูบาอาจารย์ คนที่ตัดเนี่ยเขาเป็นห่วงแต่เขาไม่ได้บังคับคนพวกนี้ไม่จะไปง้อใคร เห็นว่าอะไรดีทำไปเขาไม่ง้อแต่ระวังจะแพ้ภัยตัวเอง เพราะเขาเป็นเขาลักษณะเขาผมดูตามนอละนะฮะเขาเป็นคนจริงฮะแพ้ภัยตัวเองคืออะไรฮะ ถ้าเจตนาไม่ดี มันจะกัดจะเข้าตัวนะฮะหมายความว่ายังไงฮะ ถ้ากลัวความโกรธมันก็มาทุร้ายกลับมาตัวเองมันโกรธเศร้าหมองตัวเอง ถ้าความหลงไปโดยความหลงของเขาเองแต่พวกนี้เขาไม่ได้ผูกโกรธอะไรนะจันเบียร์ขึงขังในความจริงใจก็ใจดีด้วยซ้ำ ผมดูมาเลยนะลักษณะ เขารู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลเวลารู้สถานที่รู้บุคคลเขาพูดแบบนี้แล้วกับต่อหน้าคนแบบนี้ก็พูดแบบนี้ ต่อหน้าคนนี้ก็พูดอย่างนี้สุภาพ เขาพูดไอ้อาปุ๊บคนไม่ได้โกรธเกลียดอะไรเนี่ยชาวไร่ฮะมีแต่คนกวนน่ะคือคนกับเคยนั่นอยู่แล้วมันธรรมดานะนาจิตตังนะฮะต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจ แต่ว่าที่คนถามต่างๆได้ความรู้เขาก็ชื่นชมครับ ถึงจะว่าคำ ภาษาพ่อขุนฮะ เขาก็ชอบใจ ยิ่งว่าบางคนจะมาทำคอนเทนต์เนี่ยเขาด้วยให้เขาว่าหน่อยมันรู้ชอบใจรู้สึกเป็นมงคลด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ได้มีอะไรลักษณะคนนี้ท่านมองออกไหม ถ้าท่านมองไม่ออกผมไม่รู้จะว่ายังไงคนปากไล่ใจดีเนี่ยท่านรู้จักไหมหรือว่าจะต้องพูดเพราะ เหมือนบอสน่ะท่านรู้จักบอสไหมที่ล่าสุดอ่ะที่ข่าวดังๆอ่ะบอสหลายๆบอสอ่ะพูดเพราะไหมฮะ น่ะพูดเพราะพูดเพราะลักษณะดีโอ้ยแล้วเป็นยังไงฮะ เนี่ยฮะ ดูคนต้องดูหลายชั้น ดีมีหลายชั้น ชั้นในสุดคือจิตใจ ชั้นนอกบางทีมันเสแสร้งได้ แต่ดีทั้งนั้นนะดีมีหลายชั้นงามก็มีหลายชั้นนะงามนอกคืองามเสื้อผ้า4ชั้นนะ งามถัดมาอีกคืองามร่างกายงามถัดมาลึกมาอีกงาม นิสัยงามลึกไปอีกคืองามจิตใจเนี่ยมันจะมีตั้งหลายชั้น เพราะฉะนั้น สิ่งสุดสามารถใช้ยานตรอง อย่าด่วนว่าร้วนผองผิดแลบางอย่างชวิสัยของเรายังถึงนาอย่าทึกว่าเท็จแท้ทุกข้อที่ชงนสวัสดีครับ